จะเป็นยังไงถ้าเจอเจ้าหญิงดิสนีย์มาอยู่ในเกม Dress to Impress ใน Roblox ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ธีมของโลลิต้านะคะ เราก็คิดว่าเจนทาซานเนี่ยเรายังไม่เคยสร้างเลยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาในลุคของเจนทาซานกันแล้วก็กระโปรงบานๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความเป็นโลลิต้าน่ารักด้านในของเจนเนี่ยเขาจะมีเสื้อแบบเหมือนเป็นคอปกป้าสีขาวนะคะ ขาวครีมๆเนาะเราก็จะเอาเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่เสื้อตัวนอกทับแบบนี้คือข้างนอกเขาต้องเป็นสีเหลืองอะแต่มันต้องมีข้างในสีขาวนิดนึงไง นี่แล้วก็แขนตุ๊กตาแบบนี้2ชั้นนะคะ เพื่อให้มันดูแบบเป็นย่นย่นแล้วก็แขนอันนี้ด้วยนะคะ เพื่อความเลิศความปังต่อไปนะคะ ก็มาในส่วนของการใส่เสื้อนะคะก็อกทับเนาะทับให้มันแบบว่ามองไม่เห็นเสื้อตัวด้านในอะเหมือนให้เราแบบใส่เสื้อตัวด้านในไว้ข้างในและอันนี้อยู่ข้างนอกอะไรแบบนี้ก็จะดูประหลาดตานิดนึง แต่พอเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวมันจะสวยค่ะทุกคนมาค่ะถึงเวลาเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ด้านในก็จะเป็นเนื้ออ่อนๆแบบนี้นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นสีที่แบบว่าเข้มขึ้นแบบนี้โอ้โหสีทาซานมากไม่ใช่ สีเจนมากสีเจนทาซานสุดอะไรสุดตรงนี้เราคิดว่าเราจะเอาเป็นสีเนื้อดีไหมอุ๊ยไม่เราเอาเป็นสีน้ำตาลดีกว่าค่ะ ให้เป็นตัวแทนของเข็มขัดอย่างในรูปที่เราเห็นอยู่นะคะ น้องๆเคยดูเรื่องเจนทาซานกันไหมอ่ะการ์ตูนมันอาจจะเก่านิดนึงอ่ะแต่มันมีนะคะ ทุกคนโอเค ส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้ให้หมดเลยนะคะ ให้มันเหมือนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันก็ต้องเลิศเชิดเชิดแบบนี้อ่ะก๊อปวางไปเรื่อยๆเลยก๊อปวางไปเลยจ้าตรงแขนนี้ก็ต้องสีเหลืองนะคะแบบนี้ ก็คือมีแค่ส่วนถุงมือแหละที่เป็นสีแบบขาวเนื้อๆนะคะนี้เห็นปะเห็นปะพอเราใส่สีแล้วมันก็จะดูไม่ประหลาดแล้วค่ะ แต่คือมันก็จะไม่ได้เนียนมากหรอกนะ แต่มันก็เนียนประมาณหนึ่งอันนี้ขอเอาขาวขึ้นอีกนิดนึงแบบนี้นะคะเลิศเลิศปังปังปัวนี่คือชุดเจนที่สมบูรณ์แบบโอ้ ปังไม่ไหวต่อไปก็ต้องเน็กไทลงไม่ล่ามาเลยค่ะ เน็กไทนะคะจะเป็นสีออกแบบเหมือนน้ำเงินอ่อนๆ น้ำเงินม่วงๆอ่อนๆ อธิบายสีไม่ถูกเหมือนกันนะคะอุ้ยตอนนี้เราเลิศเราปังมากเลยอะแกถุงมือต้องเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ถุงน่องนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะถุงน่องนะคะเลิศปังปัวสีขาวไปเลยจ้าแบบนี้ ต่อไปก็มาในส่วนของรองเท้าส้นสูงสีน้ำตาลเลยนะคะ โอ้โหเหมือนเป๊ะ อันนี้คือแบบเล็บคือเจนมาก เจนทาซานสุดอะไรสุด โอเค ถือหนังสือตามแบบของเขาด้วยนะคะ หนังสือเขาออกสีแบบกลมๆเข้มๆแบบนี้เนาะโอเค ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกแค่2 นาทีครึ่งนะคะ เราต้องเดินไปหยิบร่มก่อน เราต้องเดินมาหยิบร่มก่อนแบบนี้ โอ้โห ตรงตามเล็บมากแก โอเคร่มก็จะเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันนะคะตรงขอบขอบลูกไม้เนี่ยก็ต้องเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะต่อไปเนี่ยเหลือทรงผมกับหน้าตานะโอเคทรงผมของเจนี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะก้าวผมขึ้นไปเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยแบบนี้ ต่อไปค่ะก็เหลือแต่ส่วนของการแต่งหน้าแล้วสินะ เป็นไงดูเป็นเจนลุคโลลิต้าไหมล่ะคะ อุ้ยเลิศโอเคเราจะมาเลือกตากันนะคะ แบบไหนดีอะคือตาของเจนมันเป็นสีเขียวถูกไหมแต่ตาอันไหนที่มันสามารถปรับเป็นสีเขียวได้บ้างเลยคะมันแทบไม่มีเลยนะคะมัน fix สีอะน้องๆชอบทักว่าแบบตัวละครนู้นตัวละครนี้ตาสีนี้ตาสีนู้นแต่คือแบบมัน fix สีไงบางทีมันเปลี่ยนสีไม่ได้นะพี่อันก็เลยไม่ค่อยได้เปลี่ยน แต่จะลองเปลี่ยนให้กันละกันเนี่ยเห็นปะมันไม่เขียวนะคุณผู้เธอคุณพวกเธอมันไม่เขียวนะโอ้ยอันนี้เขียวอยู่แต่น่าเศร้าจะอ๋อ อันนี้ได้อยู่นะคะเอาเป็นอันนี้เลยก็แล้วกันนะอุ้ยเจนของเรานี่มันสวยจริงๆเดี๋ยวพี่อันขอปรับสีเนคไทเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ให้มันเข้มขึ้นนิดนึงประมาณนี้อุ้ยเหมือนมาก เหมือนเวอร์ตรงเล็บสุดอะไรสุดมาค่ะ ถึงเวลาแฟชั่นโชว์แล้วนะคะอู้ คนแรกนี่ก็ดูแบบโลลิต้าอยู่นะ แต่ก็แบบไม่โลลิมากพออ่ะ มันน้อยไปหน่อยขอให้สัก2ดาวก็แล้วกันนะคะโลลิต้ามันก็ต้องแบบนี้มันก็ต้องเวอร์เวอร์วังวังแบบนี้นะคะอุ้ยชอบความลายดอกมากน่ารักมากดูหวานดูกรุบดูแบบดีขอให้3ดาวไปเลยโอ้ยคนนี้มาในลุคของผมสีชมพูนะคะแต่ว่าแบบว่าชุดก็เป็นแนวแบบเรียบๆแต่ว่าน่ารักนะคะโอเคโอเคโอเค จะให้3กันแล้วกัน OMG คนนี้คือแบบสีผิวสวยมากเลยอ่ะคือมันเข้ากับโอ้ย makeup แล้วก็สีชุดคือปังคือให้4ดาวไปเลยคือชอบ โอ้โห นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะโลลิต้าที่ดิฉันต้องการ อุ้ยชอบความเลือกสีผิวเป็นโทนอมชมพูแล้วก็แต่งตัวชมพูให้หมดให้5เลยโอ้ยอันนี้มาแนวแบบบัลเล่บันใจนะคะเป็นโลลิต้าเชิงแบบบัลเล่นิดนึง ก็น่ารักดีนะคะชอบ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 โอเคเราจะให้สัก3ดาวก็แล้วกัน และก็ถึงเวลาของนางเอกอุ้ยเป็นไงคะเจนทาซานสวยไหมล่ะคะ ขอคะแนนเยอะๆด้วยนะคะ โอ้คนนี้มาแนวแบบกระโปรงบานอุ้ยชอบอ่ะชอบความถุงเท้ารองเท้าคือแบบน่ารักมากเลยตรงพุ่มอ่ะตรงรองเท้าเขามีแบบพุ่มๆอ่ะคือดูดีดูดีดูดีโอ้โหคนนี้มาแบบว่าแตกนะคะแตกต่างนะคะโอ้โห เสื้อลายนี้ดิฉันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะอุ้ยมันก็ดูเก๋ดีแต่ให้2ก็แล้วกัน
และผู้ชนะนั่นก็คือ
เราได้ที่2ด้วยค่ะ มาค่ะลุคถัดไปนะคะวันแรกของการไปเรียนก็ต้องเป็นวาเจโรบี้ละจะวานเนลโรบี้โอ้อะกระโปรงก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะสองชั้นเหมือนเป๊ะบอกเลยแล้วก็มาเปลี่ยนสีผิวกันสักหน่อยนะคะ ต่อไปเนี่ยวาเนโลบี้คิดว่าวาเนโลบี้เนี่ยต้องมีถุงเท้าสักหน่อยอะค่ะพอดีว่าชอบใส่ถุงเท้าสูงๆแบบนี้นะคะต่อไปเนี่ยถ้าการที่จะไปโรงเรียนได้ก็ต้องใส่รองเท้าถูกไหมแบบนี้เลยอุ้ยดูเป๊ะดูปังเวอร์ต่อไปเนี่ยคิดว่าเอาเป็นกระเป๋าก็แล้วกันนะคะหนังสือด้วยนะคะเพิ่มความดูเป็นเด็กเรียนขึ้นโอ้ แล้วก็ใส่โบสักหน่อยเพิ่มความเป็นวาเนโรบี้นะคะโบก็ต้องเป็นใหญ่ๆตรงกลางแบบนี้แม่โลดเหมือนอยู่นาได้อยู่โอเค ต่อไปนะคะทรงผมของวาเนโรบี้เนี่ยก็จะเป็นมัดเกล้าสูงเนาะดิฉันคิดว่าดิฉันจะผสมกันนะคะระหว่างอันนี้อุ้ยน่ารักอยู่นะ น่ารักอยู่นะแล้วก็ผมมัดผมเกล้าเป็นอันไหนดีอันนี้ดีไหมเออไม่มันแปลกๆแปลกๆหรือเปล่าเออแปลกๆนะคะไม่เอาดีกว่าเอาอันนี้นี่ผมสูงๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เลือกเป็นสีดำนะคะ ต่อไปหน้ามานะคะเราก็อู้ น่ารักน่ารักโวปังโว ผสมผมได้เยอะมากดิฉันในส่วนของโบเนี่ยดิฉันคิดว่าดิฉันเอาอันนี้ดีกว่าค่ะมันดูน่ารักกว่านะคะโอเคเข้ามาในโซน VIP เพื่อที่จะมาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะอุ้ยวาเนโลบี้เนี่ยขอหน้าตาแบบน่ารักบ้องแบวแบบนี้ได้ไหมอะแบบนี้ได้ไหมอะตาน้องก็เป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่มาในส่วนของการเปลี่ยนสีกันดีกว่าค่ะเสื้อของวาเนโลบี้เนี่ยก็จะเป็นเขียวอมแบบอมฟ้าฟ้าแบบอุ้ยสีน่ารักน่ารักแบบนี้เลยใช่เป๊ะเวอร์แบบนี้เลยค่ะเอาแบบทึบๆหน่อยประมาณนี้เลยนะคะส่วนกระโปรงเนี่ยก็เป็นสีดำไปเลยค่ะโอ้สีดำไปเลยค่ะถุงเท้าเนี่ยก็จะเอาเป็นสีเดียวกับเสื้อเลยนะคะสลับกับสีขาวเนาะตาม reference ที่เรามีเลยนะคะความจริงมันจะมีแซมดำๆหน่อยอ่ะคือไอ้ตรงเซมเนี่ยใช้ยากนิดนึงนะ <laughs> คือมันใช้ไม่ยากหรอกแต่ว่าดิฉันยังไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะแต่ก็จะพยายามใช้นี่เห็นปะแค่นี้ก็เหมือนวาเนโลบี้แล้วค่ะน่ารักโอ๊ะเดี๋ยวนะดิฉันเผลอไปลบอะไรอ่ะ ดิฉันเผลอไปลบอะไรเดี๋ยวโอเคใจเย็นๆโอเคโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ก่อนที่มีก่อนแล้วกันนะคะกระเป๋าเนี่ยเราคิดว่าเราจะเอาเป็นสีแดงนะเพื่อให้มันตัดกับในส่วนของโบเนาะโบเขาเป็นสีแดงไงให้มันเข้ากันนะคะในส่วนของหนังสือเด็กก็เช่นเดียวกันเลยนะคะว่าต้องเป็นสีแดงเราไม่อยากให้สีมันเยอะไปกว่านี้แล้วอะค่ะทรงผมเนี่ยก็เป็นสีดำไปเลยนะคะดำให้หมดปรับเป็นดำให้หมดอ๋อโอเคดิฉันรู้แล้วว่าดิฉันน่ะทำอะไรหายไปนะคะเผลอไปลบทรงผมนี่เองโอเคโบก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันแบบนี้สาวโบแดงแสลงใจ โอเค มาค่ะ เติมผมหน้ามากันดีกว่า แบบนี้ดีไหมคะทุกคน แบบนี้คิดว่าน่ารักไหมอ่ะเว้ยมันก็ได้อยู่นะ แต่ความจริงวาเนโรบี้ของเรามันไม่ได้ผมหน้ามาขนาดนี้ เราคิดว่าเอาออกดีกว่า เอาเป็นประมาณอันนี้ดีไหมอุ้ยได้นะ ได้นะ ดูเลิศดูปังนะ แล้วถ้าเราลองลบอันนี้ออกล่ะ ถ้า ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ใส่เข้าไป <laughs> ใส่เข้าไปเหมือนเดิมดีกว่านะคะ แบบนี้อ่ะแบบนี้เลยค่ะวาเนโรบี้ finish look
และแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์ของเด็กนักเรียนในวันแรก
โอ้โห คนนี้มาแนวบาร์บี้เลยนะคะเนี่ยโอ้โห เป็นตัวแม่ของโรงเรียนแน่นอนเลยค่ะ คนนี้ให้3ดาวไปเลย คนถัดไปนะคะ มาแนวแบบเรียบๆ แต่แบบว่าเสื้อลายดอกกระเป๋าลายดอกหวานๆมากับแว่นแดงด้วยค่ะ เซ็กซี่ไม่ไหวให้3ดาวเลย
โอ้ my god
คนนี้คือแบบน่ารักมาก ชอบความลายสกอตสุดอะไรสุดใส่หูฟังซะด้วยอะให้4ไปเลย โอ้โห คนนี้แบบแซ่บ คนนี้มาแนวแบบเซ็กซี่เวอร์ ตัวแม่ตัวมัมเวอร์แก แล้วใครจะต้านล่ะคะ ถามจริงให้3ไปเลย เฮ้ย เอาดีๆ คนนี้คือแบบชอบทรงผมมากเลย ดูน่ารักมากเลยผมสั้น โอ้ย so cute โอเค โอเค น่ารักให้3เลยโอ้ยชอบความสีแดงแบบนี้มากเลยอ่ะ เป็นแดงแบบกำๆอ่ะดูดี โอเคค่ะ ดิฉันจะให้2ดาวเลย และนี่ก็คือน้องวาเนลโลบี้เด็กใหม่แห่งโรงเรียน Dress to Impress ค่ะ วู้ฮู้ตบมือ
และผู้ชนะของโรงเรียนของเรา คนที่ได้เป็นดาวโรงเรียนก็คือวาเนโรบี้นั่นเองค่ะวู้อุ้ยตายละ ชนะเฉย
ตอนนี้นะคะ เราได้ธีมของ Magical Girl แบบว่าธีมแบบว่าเวทมนต์อะไรอย่างงี้ไหมน่าจะใช่นะคะ เราจะแต่งเป็นน้องทิงเกอร์เบลเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของทิงเกอร์เบลน้อยของเรานั่นก็คือปีกผีเสื้อนั่นเองค่ะ นี่โอ้โหปีกสวยมาก ปีกสวยไม่ไหวเลย คือแค่นี้ก็เด่นเกินหน้าเกินตาใครแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของทรงผมเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยสำหรับทิงเกอร์เบลแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นผมสีทองนะคะ แล้วก็ใส่เป็นแบบว่าหน้ามงหน้ามาอะไรแบบนี้ด้วยไหมอุ้ยน่ารักเวอร์ว้ายตายแล้วน่ารักมากเลยผมทรงนี้อะต่อไปนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยตามเล็บก็คือดอกไม้นั่นเองค่ะ <gasps> มาค่ะถึงเวลาเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อุ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วว่าความจริงไม่ต้องแต่งอะไรเลยก็ได้นะคะสีเนี่ย <laughs> แต่มันจะดูไม่เป็นทิงเกอร์เบลนะคะ แต่เราเดี๋ยวจะมาปรับสีผิวกันไม่ใช่ มาปรับสีเสื้อกันเป็นสีเขียวแบบนี้เลยเด็กค่ะ ให้หมดเลย คือแบบไม่เว้นแม้กระทั่งโบนะทุกอันคือต้องเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้มันดูเป็นแบบเหมือนใบไม้อะโอ้ตรงลูกไม้ก็แบบว่าให้แบบว่าจินตนาการว่าเป็นใบไม้ไปแล้วกันนะคะ ให้ตามเล็บแบบเนี้ยโอ้เห็นปะกระโปรงก็เป็นแบบว่าคลื่นๆใบไม้อะไรแบบเนี้ยน่ารักอุ้ย ชอบเวอร์ในส่วนของ reference นะคะ เราเลือกเป็นเล็บนี้มาเพราะว่าเราชอบตรงที่เขามีแบบสายแบบสายเหมือนใส่แบบลากไม้พันขาอะไรแบบนี้เราจะได้ใส่เป็นรองเท้าคู่นี้ไงไม่งั้นเราก็ต้องเท้าเปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงนะคะไม่เป็นไรเราปิดไปนะคะเอาแบบนี้นี่แหละเอาแบบเลิศๆเชิดๆแบบนี้เลยนะคะขอเป็นสีเข้มกว่าชุดนิดนึง ขอเป็นสีเข้มกว่าชุดนิดนึงนะคะสำหรับรองเท้ามันจะได้ดูแบบมีอะไรดูมีอะไรมากขึ้นนะคะในส่วนของปีกเนี่ยก็ต้องวิงวิงเลยไหมมีเพชรไหมคะมีกากเพชรไหมคะสำหรับปีกนางฟ้าของเราก็ต้องเด่นที่สุดแบบนี้ไหม <gasps> แบบนี้ก็น่ารักดีนะกากเพชรอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แฮะมีอะไรที่มันดูสดใสกว่านี้ไหมคะอันนี้สวยนะอันนี้ได้อยู่นะคะเราเป็นสีขาวปกติสีขาวก็ดูสว่างดีแต่ดิฉันคิดว่าอันนี้มันดูแบบมีอะไรมากกว่าค่ะเราเลือกอันไหนนะอันนี้หรือเปล่าอ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะคะจะเป็นอันไหนอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้อันนี้สิอันนี้สิโอ้เลิศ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 แบบนี้นะคะในส่วนของเราลืมเปลี่ยนดอกไม้นะคะสีดอกไม้เนี่ยข้างนอกก็จะเป็นสีขาวแล้วเหมือนเกสรดอกไม้จะเป็นสีส้มๆใช่ไหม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 เอาเป็นแบบนี้เลยก็แล้วกันมันจะได้คล้ายๆของจริงนะคะโอ้เลิศอุ้ยสวยอ่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์ของคนเหนือมนุษย์โอ้โห
อย่าบอกนะว่าเป็นอวตารน่ะเลิศเลิศไม่ไหวเลยอวตารโอ้โห ให้3ดาวไปเลยค่ะ
คนถัดไปอวตารมีปีก
ไม่น่าใช่นะคะตัวละครอะไรถ้าน้องๆรู้จักอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะโอเคให้สัก3ก็แล้วกัน
ถัดไปโอ้โหคือแบบน่ารักมากกระโปรงเธอจะบานไปไหนคะจะโดดเด่นไปไหนกันซีนเพื่อนสุดเอาไปเลยค่ะ4ดาว
โอ้ยอันนี้คือน่ารักมากแต่เราไม่รู้ว่าเขา magic ยังไงอะเราไม่แน่ใจอะน้องๆรู้จักตัวละครนี้ไหมอะน่ารักมาก
และก็ถึงตาของ
ทิงเกอร์เบลทิงเกอร์เบลทิงเกอร์เลเวลคือทิงเกอร์เบลนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงหรือเปล่าคะแต่ว่าเขาอยู่ในดิสนีย์เหมือนกันก็เลยขอเอามาอยู่ด้วยกันแล้วกันนะอุ้ย สวยไหมล่ะคะ ว้าวคนนี้มาในลุคแบบว่าเดรสสีม่วงอะคือแบบเขา magic ยังไงเขาเป็นตัวละครเรื่องอะไรอ่ะเขาบอกว่าทิงเกอร์อ่ะทิงเกอร์มันชัดไม่ใช่เลยโอเคเอาไป3ดาวก็แล้วกันนะ
และผู้ชนะก็คือ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนที่โหวตให้ทิงเกอร์เบลโอเคค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่อันต้องขอตัวลาไปก่อนอยากให้ทำอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ